โหตัวเล็กว่ะ
เฮ้ยไม่เล็ก
เฮ้ยตะโกก
เฮ้ยใช่ไหมเนี่ย
โลกว่าโลกว่า
ดื้อดื้อดื้อ
มันเดือดร้อนลอย
โอ้โหแม่งดึงลอย
ดื้อดื้อดื้อมันพันมันพันพัน
ไปแล้วจบแล้ว
พันหมดพันหมดแล้ว
ถอยถอยมาถอยมาถอยมา
จบรักน้ำแล้ว
ค่อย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 
เหมือนเฮ้ยอย่า
ช้าดิช้าดิช้าดิ
ไอ้นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตะกัวมันตะกัวมันจะโดนหัวมึง
อย่าลากมาเดี๋ยวค่อยๆค่อยๆมา
ช้าช้าช้า
ค่อยๆมา ไม่ต้องลากเร็วดิ
เป็นยัง
จูบปากก่อนจูบปากก่อนเอาขึ้นจูบปากก่อนเออเอ
สองมือสองสองมือสอง
โอ้อะไรท่ามันจะเท่
อ
ทุนมากเลยลงทุนก็ลงทุนเลย
ขนาดนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวกูปลดเลย
เชียงามแล้วไง
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ไหวไหมเนี่ย
ไหวมึงเอาเอาท่าสวยมากพี่ถ่ายไว้เยอะ ท่าสวยมากเลย
เดี๋ยวคุณไปไหมเนี่ย
เฮ้ยมันไม่ยอมออกไปติดสังสีมัน อืม
เอาไว้พอ
ฉีกหมดแล้วเนี่ย
มึงปลดเบ็ดยังลำบาก